สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะทุกท่านก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกแต่ละเนาะแยกแต่ละรอบเนาะพี่น้องรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลข เด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันเนาะค่ะพี่น้องคะ คำนวณหลายอย่างหลายก็เลยสิหลงพี่น้องก็สิไปหาหาน้อยหรอกพี่น้องค่ะ <laughs> ทุกคนเรามาดูวันที่สิบสองก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดวันที่สิบสองจะให้เด่นสี่และสอง รอบเช้าให้เด่นสามและเก้ารอบเช้ามาเจ็ดหนึ่งสามสี่หนึ่งหลุดค่ะทุกคน คู่หลุดนะคะ เด่นมาเลขสี่ สามหนึ่งอยู่ รอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายจะให้สามและเก้ามาห้าเจ็ดสี่ เจ็ดหกมาเข้าสี่ของรอบเช้าค่ะพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหม รอบเช้ามาเลขสี่รอบบ่ายมาเลขสี่เลขเก้าหลุดทั้งเช้าและบ่ายนะคะทุกคนวันนี้มาเด่นตัวเดียวทุกคนลองสังเกตห้างวีนะคะ เวลาเข้าเข้าหนักมากเข้าหนักจนน่ากลัวนะคะทุกคน เวลาหลุดหลุดแบบไม่มีเยื่อใยอย่างที่ใจบอกเนาะค่ะทุกคนคะ หลุดบ่หักกันจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะเออปันบ่เคยถือน้ำกันซื่อๆนะคะทุกคน สำหรับวันที่สิบสามนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เจ็ดและแปด เรามาดูความน่าจะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดค่ะแปดเจ็ด แปดห้า แปดศูนย์วันนี้คู่ตัวเด่นมาเต็มๆค่ะพี่น้องคะแปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ห้าและศูนย์นะคะห้าค่ะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าห้า ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ ศูนย์ค่ะศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะมาดูคู่จะเด่นนะคะเจ็ดแปดห้าศูนย์ เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดห้าห้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดห้ากับศูนย์รอบบ่ายห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ค่ะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือสี่คู่ต่อรอบวันนี้ติดคู่ตัวเด่น แบบจังๆนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะวันนี้ตรงกับเลขเด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนเลขเด่น เลขเด่นประจำวันกับรอบบ่ายตรงกันมาดูค่ะเจ็ดค่ะเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นทั้งสองคู่พี่น้องเป็นตะลุนบอ แปดค่ะแปดห้าแปดศูนย์นะคะ ชอบคู่ไหนไปกลับด้วยนะคะทุกคนห้ากับศูนย์รอบบ่ายเป็นห้าห้าห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน ศูนย์ค่ะศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ติดคู่ตัวเด่นศูนย์ห้าห้าศูนย์ติดเลขเด่นประจำวันอีกนะคะทุกคนเป็นยังไงคะทุกคนคะ มักบ่พี่น้อง มักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็เลื่อนผ่าน นะคะสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องคะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคปันมานกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ